อ๋อสเปกนี่ก็บ่มีบ่สเปกนี่
บ่ บ่ค่อยมีสเปกปานใด
โอ้อายุได้ซะจำกัดบ่
บ่ได้จำกัดขอแต่ว่าเป็นคน้ดี
โอ ขอแต่ว่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อ้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวติดสาวดีสาวลาวอีกแล้วเนาะ
โดย
มาพบกับพ่อสาวติดสาวดีในมื้อนี้กะสาวติดสาวดีก็ได้มีโอกาสอีกแล้วเนาะมาหาสาวโสดพี่น้อง
โดย โดย มาหาสาวโสด สาวโสดผู้งามผู้หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เฮาก็ได้ยินข่าวมาแว่วๆว่าเพิ่นเปิดใจพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้มีโอกาสมาหาเพิ่นเพิ่นก็เป็นสาวโสดผู้งามผู้หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะ
โดย
เฮาก็เพื่อ
สาวติดสาวดีก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ
โดยมาเป็นครั้งแรกยังบ่เคยมาจักเทื่อเฮาก็สิไปถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นชื่อจั่งใดว่าเป็นเอ่อที่เป็นที่มาของเพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นจั่งโสดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นงามปานนี้เพิ่นยังโสดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
สติสดีจักสิไปอยู่ไสพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> โดยเราก็สิได้ไปอ่าสอบถามหรือว่าสัมภาษณ์เพิ่นเลยเนาะสติ
อ่ะ โดย
ถ้าสติสดีเว้าผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
โดย
ไปสติอ่าสิได้เข้าไปหาสาวโสดเนาะบัดนี้
โดย
ด
สบายดี
ี เนาะ
โดย
มามื้อแรกเนาะเราก็
โดยเฮาก็มาหาเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย แม
โดย่
น
อ่าอยากขออนุญาตถามเอ่อชื่อเสียงเนาะเรียงนามเพิ่นชื่อว่าจั่งใดเนาะ
อ้าเอื้อยเพิ่น ชื่อ
ชื่อหนูน้อย
โอ้ชื่อหนูน้อย
โดย
เอื้อยหนูน้อย สาวหนูน้อย
โดย
อายุจักปีเนาะ
อายุจักปีแล้วเอื้อย
ซาวสี่
โอ้ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ปีอ้าโดย
ยี่สิบสี่ปีหรือว่ายี่สิบสี่ปีเนาะ
ส่ำกับสาวดวงแล้วว่านี่
โดย โดย
ส่ำกันบ่
แม่นยี่สิบสี่ปี
แม่น
โดย
อื
อืม
ม
อ่า
อ่าจั่งใดทางเอื้อยน่ะเพิ่นอั่นเปิดใจบ่หรือว่าแนวใด
เอ้ย หาคนคุยเบิ่งอยู่
โดย
อ๋อหาคนคุยเนาะ
โดย เอื้อยเพิ่นก็เปิดใจหาคนคุยเนาะ
เพิ่นก็ เพิ่นก็เป็นอ่าผู้สาวผู้งามผู้หนึ่งเนาะ
แม่น เป็นสาว
แม่น
เพิ่นก็ได้
เห็นอ่าหลายๆช่องถ่ายลงไปเนาะก็
โดย
แม่นทางเราก็มามื้อแรกเนาะก็เห็นหลาย
งาม มาเห็นตัวจริงก็
โดย
ช่องอยู่
ยังงามเนาะสะดวก
งามงามในคือในรูป
โดยคือในรูปเลยมามื้อแรก
โดย โดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนาะ
กินแล้ว
โอ
อ๋อกินกับห้ยังเอื้อย
ทอดหมู
ทอดหมู
อืมเฮ็ดเฮ็ดเองบ่
อืม
แม่น เฮ็ดกินเอง
โอ
อ๋อเฮ็ดกินเอง
้ ก็คืออันนี้ก็คือแบบเป็นเป็นร้านเจ้าบ่
แม่น
โดยก็
อืม
แม่นหยิบเครื่องแม่นบ่
เย็บเครื่อง
โดยแม่น
อ๋อ
มื้อหนึ่งได้อืมจักนั่นน่ะหับเย็บน่ะ
ใช้เวลาโดนอยู่กว่าสิแล้วตัวหนึ่ง
โดย
อ๋อมันก็บ่ไวปานนั้นเนาะ
แม่น
ต้องใช้เวลาโดน
อ๋อ เพราะว่าเราก็อยากเข้ามาหาเพิ่นอ่าหลายเทื่ออยู่เนาะแต่เพิ่นก็บ่ค่อยว่างไว้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิว่า
ลูกค้าเพิ่นหลาย
ลูกค้าหลาย
ช่วงนี้ก็เร่งเครื่องแห
โดย เพราะว่าเป็น
ใกล้สิฮอดเดือนสองเลยเนาะ
โดยใกล้สิฮอดยามแบบเขาเจ้าแบบ
แม่น
ไปงานไปหยังเนาะไป
แม่น
แม่น
งานดองงาน
ไปงาน
แม่น
แต่ง
ช่วงนี้ก็งานเทศกาลอยากค่อนค่อนข้างอยากหลายเนาะ
เดือนสองเดือนสองลาวเนาะเขาเตรียม
โดย
เทศกาลก็หลายแหน่ช่วง
แม่น
โดย
อ่าอยู่เรือนอยู่ซานกับไผน้อ
อยู่กับพ่อกับแม่
อืม
อืมโดยโดยโดย
อ่าขออนุญาตถามเนาะมีอ้ายมีเอื้อยจักคน
มีเอื้อยสามคน
เอื้อยสามคน
แม่น
เจ้าน่ะคนที่ที่สุดท้ายลูกหล่าบ่
แม่นสุดท้าย
โอ
อ๋อ้ลูกหล่า
ลูกหลาหมู่พี่น้องเอ้ย
ผู้หญิงหมดเลยเนาะ
ผู้หญิงเบิดเลยให้ลูกสาวเบิดดอก
อืมก็พอเลยเนาะจั่งว่าผู้จบผู้งาม
โอ้
แม่น
อ๋อ
<laughs> มารวมตัวอันนำลูกหลาหมดเลยความงาม <laughs> โดย
แล้วเราก็ทันได้เห็นทางเพิ่นเนาะ
อืมอ่าพ่อแม่ก็อายุหลายแล้วบ่
แม่น อายุหลายแล้ว เพิ่นก็เฒ่าแล้ว
อืมจักปีล่ะ
แปดเก้าสิบนี่แหละ
อื
แปดเก้าสิบปีอ้ออายุหลายแล้ว
มถือว่าหลายพอสมควร
เพิ่นก็ไปมายากแล้ว
โดย
อยู่แต่กับเรือน
แม่นๆ
โดยเพิ่นไปทางใดมื้อนี้แม่
อืม
เพิ่นอยู่เถียง เฝ้าเถียง
โอ้เพิ่นอยู่นาเนาะ
อ๋ออยู่เถียงอยู่นา
อยู่นา
แม่น
นาก็อยู่อันบ่ได้ไกลบ่เรือน
หลัง หลังเรือน
โอ้นาใกล้ๆแบบใกล้ๆเรือนเนาะ
อืม
แม่น เที่ยวไปเที่ยวมาได้
อ๋อ
เอาอันนี้สิเป็นร้านเนาะร้านตัดหยิบ
โดยโดย ร้านตัดหยิบของเพิ่นเนาะ
อืม
โดย
อืม
ค่ำมาแล้วก็เมือนอนเรือนบ่
นอนเรือนข้างล่าง
เรือน
อ๋อน้อง
อ๋อเรือนกับร้านก็ใกล้กัน
เรือนใกล้เลยโดย
ใกล้กันเลย
เลยเนาะอ๋อ
อ่าเป็นจั่งใดอ่าตั้งแต่เปิดใจมานี่มีคนโอ้คนลมแล้วบ่
บ่ ยังบ่ มีอยู่แต่บ่ค่อยได้ตอบปานใดหั้นนะ
เพราะ
อ๋อก็
โดย
ว่ายาก
ยากงาน
บ่ว่างเนาะ
เนาะ
อุ้มเนาะบ่ว่าง
โดย
แม่น ก็อยากให้เข้าใจแหน่
แบบ โดย
ช่วง
แบบ
แม่น
นี้ก็เร่งเครื่องแหน่ก็อยากเฮ็ด
งานเข้าเนาะ
เฮ็ดเวียกเป็นหลักก่อน
ๆแม่น
เพราะ
โดย
ลมก็
ว่า
มีชู้มีแฟนก็อยากมีอยู่แต่ว่าค่อยลมไปหั้นนะ
โดย โดย
โดย
อืม
เพราะว่าอีกอย่างก็ทางเพิ่นก็มีลูกค้าแบบเข้ามาแบบมาใช้บริการนำเพิ่นหลายเนาะแบบ
ตลอดเนาะ
ๆแม่น
ตัดหยิบหั้นนะ
เย็บเครื่องแม่น
บ่ดีค่ำมาเราก็เมื่อยเนาะอยากพักผ่อนเนาะ
โดย โดยก็บ่ติเพิ่นเนาะก็แม่นความเพิ่นอยู่
แม่น
หนุ่มๆก็เข้าใจแหน่เด้อเนาะทาง
โดยเข้าใจเพิ่น
แม่น
อ่าเพิ่นตอบช้าก็ได้
แหน่เนาะ
บ่แม่นว่าเพิ่นขี้คุยแล้วบ่
เนาะ
โดยเพิ่นยากเวียกยากงานเนาะแต่ซุเรานี่ก็เพื่อสิได้มาหาเพิ่นนี่ก็แบบต้องแบบ
โดย แม่น ใช้เวลาเนาะ
โดยต้องถามเพิ่นก่อนเนาะ
ใช้เวลา ถามเพิ่นก่อนว่าว่างหรือบ่ว่าง
โดยว่าเพิ่นว่างบ่เนาะก็มาแต่ละเทื่อเพิ่นก็บ่ค่อยว่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมเนาะ
ลูกค้าเพิ่นก็เร่งเครื่องเพิ่นว่าโดยอ่าสเปกนี่ก็บ่มีบ่สเปกนี่
บ่ บ่ค่อยมีสเปกปานใด
โอ้อายุเด้ซะจำกัดบ่
บ่ได้จำกัดขอแต่ว่าเป็นคน้ดี
โอ ขอแต่ว่าเป็น
อ๋อ
คนดีไว้ก่อน
คนดี โดยแล้วก็คุยกันก็เข้าใจกันเนาะ
แม่นต้องคุยกันก่อนเนาะ
โดย
โดย
แม่นแม่น ต้องใช้เวลาแหน่หน่อยหนึ่ง
แม่น
อยากขออนุญาตถามเนาะว่าบ่ได้เคยแบบแต่งงานบ่เป็นผู้สาวแบบโสดแบบยังบ่เคยผ่ะผ่านการแต่งงานมาจักเทื่อบ่
ยังบ่เคยแต่งงาน
โอ
อ๋อ
ยังบ่เคยแต่งงาน
้
ทางเพิ่นยังบ่เคยแต่งงานจักเทื่อเนาะ
แบบเพิ่นเป็นผู้สาวนะเนาะเว้าง่ายๆก็พี่น้องเอ้ย
เป็นผู้สาวเลย
อืมเนาะ
เพิ่น
อ่ามื้อหนึ่งนี่หยิบเครื่องนี่ได้จักผืนน่ะ
คันตัดไว้ อั่น เกียมไว้ก็มื้อละโต แต่ว่าหลายขั้นตอนเดะเพื่อสิแล้ว
อ๋อ
โดย
หับไปแต่นั่น
อ๋อ
แม่น คันเสื้อก็ไปแต้มแบบ รีดไผกงไผกาว ไปซื้อเครื่อง
โอ
โดยโดย
ไปซื้อเครื่อง
้
จีน หยิบแต่ละโตก็ต้องลงทุนหั้นนะ ไปซื้อเครื่อง
โดย
ซื้อไผกาว
โดย
ในร้านก็ยังบ่มีครบ ตัวใดบ่มีก็ออกไปซื้อหั้นนะ
โอ้
ตามลูกค้าสั่ง
โดยโดย
ตัวลูกค้าสั่งมามันยังบ่ครบเราก็ออกไปซื้อ
โดย
เลยเลย
แต่ละโตคือต้องได้ใช้ทุน
อ๋อ
ลงทุน
อ่า
โดยโดย
ก็มีอ่า แบบมีคนมาเรียนนำอยู่บ่คือเห็นจักแบบสิหลายๆเครื่อง
แม่น
แม่น
ยัง ยังบ่ทันมี
โอ้ก็ถ้าว่า
ยังบ่ทันพร้อมเทื่อ
โอ้ยังบ่พร้อมบ่โอ
แม่น ยังบ่มีครบเทื่อหั้นนะ
้
อ๋อ
ถ้าว่าพร้อมก็คือแบบรับแบบคนมาเรียนได้เลยเนาะ
รับ รับคนมาเรียน
มื้อหน้ามื้อไหนไป
โดยอาสะพวงบ่สนใจอยากมาเรียนบ่
สะพวงอันยังอันอยากเรียนอยู่แล้วแต่ยังบ่มีเงินเนาะความ
อา
บ่มีงบบ่
ฝันเด้อและตัดหยิบนี่แม่น
อ่าพอดีแล้วจ้ะ
ความฝันสาวพวงได้บ่
ความฝันสาวพวงงานเรียนตัดหยิบนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวพวงบ่ได้หวังหยังหลายหวังแต่ตัดหยิบนี่แหละความฝัน
โดย ตัดตัดหยิบก็ดีอยู่เดะเนาะ
ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นจริงหรือบ่ความฝันนี่ความฝันสาวพวงจักสิเป็นจริงหรือบ่บ่ฮู้
สาวพวงมีก็ มาเรียนนำเพิ่นก็ได้
เดี๋ยวถ้าเพิ่นเปิดแบบมื้อใดก็สะพวงเนี่ยสิเป็นลูกค้าคนแรก
คนแรกบ่
คนแรกบ่
สิได้มาเรียนนำเพิ่นแม่นโดย
สิมาเรียนนำเพิ่นเนาะ หาเงินก่อนช่วงนี้ยังบ่มีเงินโดย
อ๋อ
ค่าเติมน้ำมันสิบ่ไหวกันอยู่บ่
โดยแม่นเติมน้ำมันไปนี่ก็ยังสิยากเลยทุกคนเลย
อ่าอยากขออนุญาตถามเพิ่นเนาะว่าอ่าสมมุติว่ามีคนโอ้คนลมนี่บ่ได้แบบจำกัดบ่ว่าสิเป็นประเทศใด
บ่ได้จำกัด แต่ว่า
อ๋อ
ครั้งแรกก็คุยได้เบิด
แม่น แต่เวลาน้อย
โดย
โดยแม่
แม่น ต้องได้
ก่อนไผสิมาคุยกับเพิ่นนี่ต้องเข้าเข้าใจ
ต้องเข้าใจเพิ่นโดย
เพราะว่าเพิ่นก็อ่า
แม่น
เป็นสาวตัดหยิบเนาะ
เวลาให้น้อยเนาะแม่นแม่นแม่น
โดย
ต้องเฮ็ดเวียกก่อนเพื่อสิได้ตัวหนึ่ง
เพราะว่าเราก็ ต้องหาเงินนำเนาะ
แม่นเพื่อสิหาเงินมา
โดย
เพื่อว่าค่าใช้จ่ายก็หลายหั้นน่ะ
โดย แม่น
โดย
เพื่อสิได้ตัวหนึ่ง เพิ่น
เพื่อสิได้ตัวหนึ่งก็โดนเติบเนาะใช้เวลาแบบสมมุติเป็นเสื้อก็หลายมื้อเติบเนาะ
แม่น แม่น หลายมื้อเพิ่นมาหักค่าเครื่องออกอีกเดะ
เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ได้บ่หลาย
โดย
เบิดค่าใช้จ่ายเพิ่นหลาย
แม่นแบบ
ซื้อเครื่องเพิ่นแพงบัดนี้หั้นน่ะ
โดย คือว่าแหละอิหยังก็แพงเนาะบ้านเมืองเราเดี๋ยวนี้ก็
แม่น
แม่น
หยิบก็บางเทื่อก็บ่แม่นสิได้ตลอด
คือเห็นแหละ โดย
บางเทื่อก็ได้แหน่บ่ได้แหน่
โดย
บางเทื่อส่งเครื่องไปก็ลูกค้าว่าบ่เห็นเครื่องก็บ่ได้เงินคือกัน
โอ
ขาดเลย้เนาะ
ก็แม่น ก็ลุบไปอีกหั้นน่ะ
โดย
โดยโดย
ก็
บ่ถึงขั้นว่าสิได้ตลอดไปหั้นน่ะ
โอ
แม่น
บาดได้บาดบ่
้ แบบก็พอแบบ
ได้ก็ได้นิดน้อยหั้นน่ะพอ
เด็กน้อยเนาะได้ก็บ่หลายอ๋อ
แม่น ก็จนสิบ่พอใช้พู้นแหละเพื่อ
โอ้เนาะเพิ่นก็
แม่น ต้องได้กินได้อยู่ ต้องได้ใช้เดะ
แม่นการใช้จ่าย
แม่น
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
เนาะ
แม่น
โอ้กับอีกอย่างก็แม่ก็อายุเพิ่นก็หลายแล้วเนาะ
อายุก็หลายแล้ว
แม่น
ก็อยู่ยิบ
เพื่อหา เพิ่นหาผู้เดียวบัดนี้
โดย
เพิ่นหาเพิ่นได้บ่หลายปานใดหั้นน่ะ
โอ้ โดย
โดยโดย
เพื่อ ไปซื้อเครื่องอีกเดะ
โดย
แม่น
อิหยังก็แพงเนาะเดี๋ยวนี้คือว่าแหละ
แม่นแม่น
อ่าขออนุญาตถามเนาะทางอ่าเอื้อยๆอ้ายๆเจ้าก็เพิ่นไปอันแยกเรือนบ่คือว่าอยู่นำหมด
แม่นออกเรือนหมดแล้ว
โอ
อ๋อ
แต่งงานแล้ว
แต่งงาน
เว้า
ออกเรือน
้
ง่ายคือเจ้าอยู่
เรือนหมด
แม่น
นำแม่
แม่น เพิ่นก็มีครอบมีครัวของเพิ่นหั้นน่ะ
อ๋อ
โดย
มีลูกมีเต้า
เว้าง่ายปัจจุบันตอนนี้มีแต่ทั้งเอื้อยเพิ่นนั้นดูแลแม่เนาะใช้
มีแต่
โดย
จ่ายรับทุกอย่าง
โดย
แม่น ก็อยากหนักแหน่
โดยโดย อยากหนักถือว่าหนักเติบ
เพราะว่า
แม่
เพราะว่าเอื้อยอ้ายน้องก็เพิ่นก็เป็นครอบเป็นครัวเบิดแล้วเนาะ
ออกเฮือนออกซานเบิดแล้วเนาะ
แต่งงานออกไปหมดแล้วเนาะ
แม่น เพิ่นก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพิ่น
โดย
เพิ่นก็มี
โดย
โดยโดย
ครอบครัวเพิ่นหั้นน่ะ
เพิ่นก็มาเยี่ยมยามเด็กน้อยได้เนาะ
ครอบครัวเพิ่น
ก็มาอยู่แต่โดนโดนมาเทื่อหนึ่งหั้นน่ะ
อืม โดย
อืมโดยโดย
ก็เป็นครอบเป็นครัวแหละเนาะก็โดนๆสิมาหาเทื่อหนึ่งก็มีแต่ผู้อยู่นำเป็นหลักแหละเนาะ
แม่น โดย
อาอยากขออนุญาตถามอันนี้ว่าถ้ามีหนุ่มๆเอ่อทางฝั่งไทยเพิ่นมาแล้วอยากอ่าคุยแล้วอยากไปแบบอยากชวนไปอยู่ฝั่งนั้นสิไปอยู่บ่นี่ <chuckles>
ก็ฟังเบิ่งหั้นน่ะ ลมกันเบิ่ง แต่ไปไปมามาหั้นได้อยู่แต่
โอ
อ๋อ
คัน้ให้ไปอยู่เลยก็ลม
แต่
มีไผอยู่ทั้งพ่อแม่เนาะ
กันเบิ่งก่อน
โดย
โดย
แม่น
ก็ลมกันลองเบิ่งหั้นน่ะ
ก็ก็ลองเบิ่งเนาะก็ต้องคุยกันก่อนเนาะ
แม่น
แม่น
โดย
มันขึ้นกับสองคนเราเด้ต้องร่วมคุยกันไปก่อน
คุยแบบเข้าใจก่อนแม่น แม่นความเราน่ะเนาะ
โดย
ไปๆมาๆก็ได้อยู่เพราะว่าทาง
โดย
คันว่าเราสิไปพุ่นก็สิว่าแล้วก็ทั้งพี่เด้บ่มี
พี่ก็บ่มีไผ
เพราะว่าเลาก็
คนอยู่นำพ่อแม่
เป็นแบบว่าลูกหล้าพ่อแม่
ลูกหลาเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
โดย
เรื่องหาเงินก็อยากไปอยู่
โดย <chuckles>
เรื่องหาเงินหาหยังมาเฮ็ดทุนต่อหั้นแหละ
โดย
อ๋อแม่นอยู่เนาะ
แต่ตอนนี้ยังไปบ่ได้
แต่ โดย
อิหยังก็ยังขาดอยู่ตอนนี้ก็
ขาดหลายอย่างเนาะ
อืม
แม่นแม่น
คือว่าแหละก็เครื่องก็ยังบ่ได้ครบสมบูรณ์นะเนาะร้านเพิ่นก็ได้
แม่น ร้านก็ยังบ่ครบสมบูรณ์ปานใดหั้นน่ะ
โดย <chuckles>
อย่างน้อยก็มีเรือนครัวซะ
เรา
อยู่
โดย
จะได้มีเรือนครัวบ่
ทางนั้น ยัง ยังบ่มียังเฮ็ด
โอ
อ๋อ
กินอยู่นอกอ้ยู่
อื
ก็
ม
เรื่องอันนั้นก็ยากยากแหน่หั้นน่ะ ปิดร้านไปมาอยู่
โดย ก็
ก็ยังบ่ได้เปิดตลอดเวลาหั้นน่ะ
โดยโดย โดยโดย
โดย
เพราะว่าเที่ยวไปเที่ยวมา
ต้องแบบ
คันมีเรือนครัวซะก็ เออก็ไคแหน่
มันสิอยู่กับที่สบายเนาะ
แม่นก็บ่ได้ปิดไปมาปานใดหั้น
โดย
โดย
น่ะ
แม่นแหละ
โดย
โดย
เฮ็ดก็เที่ยวไปเที่ยวมา
โอ้
ก็อยากลำบากแหน่หน่อยหนึ่ง
เวลาแบบกลางค่ำกลางคืนเนาะ แบบ
แม่น
เราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ แบบ
แม่นแม่น
เฮ็ดกินค่ำก็คือสิยากอีก เพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงเนาะ
คือ ช่วงนี้ก็ยามหนาวแหน่
ยามหนาวอีกพี่น้องเอ้ย <chuckles>
แม่น ไปยากอีกหั้นน่ะ
ลมเนาะแม่นแหละเนาะ
ลมหนาวออกมาก็ยากอีกเดะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ลมหนาวเด้ ดังไฟก็ยากเด้
แม่นก็ ได้
โดย
สามสิบ
ย่างไปหั้นน่ะ สิขี่รถจักรตลอดก็บ่ได้
โดย
ย่างไปเที่ยวไปเที่ยวมาเอา
เที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องเอ้ย เพื่อสิจุไผอีกติไผก็ลมซ้ำยามนี่พี่น้องเอ้ย
แม่น สามีเรือนครัวสบายเนาะ
โดยเพิ่นก็ยังบ่มีเรือนครัวพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น ค่อยหาไป
โดยค่อยหา
หาก็จนบ่อยากพอใช้พู้นแหละ
แบบซื้อกินก็ยังบ่อยากกุ้มนะเนาะเว้าง่ายๆก็
แม่น
แบบเครื่อง
เพื่อ
เศรษฐกิจแบบนี้
น้ำร้านก็ขาดเคินเนาะจะสิซื้อทางใดทางยา
โดย
บางเทื่อลงเครื่องมาก็จมทุนแหน่หั้นน่ะ
แม่น
อ๋อโดย
ก็บ่ถึงขั้นว่าสิได้ตลอด
โดย แม่นแหละ โอ้ คนใดที่เคยค้าขายก็อาจจะรู้ดีเนาะ
โดยแม่นๆ
ว่าแบบ เราลงทุนไปนี่มันก็แบบได้ก็บ่ค่อยหลายแหล้วเนาะ
แม่น ช่วงนี้ก็อยากลำบากแหน่
ช่วงนี้ โดย อ่า
ก็รูปหลายอยู่หั้นน่ะ
โอ
อืม้
อ่า มีแบบคน คนคุยแบบเป็นแฟนนี่เคยมีจักคนอาจารย์
อั่น มีอยู่หั้นน่ะ ก็มีอยู่ เคยลมอยู่
โอ
เพราะอีกอย่างเราก็เป็นผู้สาวเนาะ
้ โดย
โดย ก็มีอยู่
มันก็ต้องมี
โดย
แต่ยังบ่ถึงขั้นว่าอันนั้นหั้น
โดย
ระยะอย่างหนึ่งหั้นน่ะ
โอ
โดย้โดย
ระยะสั้นสั้นบ่ได้
โดย
แล้ว
ยาวปานใด
โดย
ลมกันได้โดนบ่
ก็บ่โดน ส่วนหลายก็บ่โดนปานใด
โดย <chuckles>
ส่วนหลายก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดหั้นน่ะ
โอ
คือ้ผู้อื่นไป
ผู้ลางคนก็บ่เข้าใจเราเนาะ
แม่นไปลิ้นไปหัวทางอื่นก็บ่ได้ค่อยได้ไปหั้นน่ะ
คือสิแม่นแบบ โดย
โดย ๆ
เพิ่นเป็นห่วงพ่อห่วงแม่แหน่
โดย
โดย ๆ
โดย
เจ้าผัด
ก็เลยอยู่แต่เรือน
เจ้าผัดเฮ็ดแต่เวียกแต่งานเนาะ
แม่นแม่น
กับอีกอย่างก็บ่ค่อยมีเวลาแหน่
โดย
น่าจะเวลาแบบ
เวียกก็อยากหนักแหน่
โดย <chuckles>
เฮ็ดทุกอย่าง
โอ้ ก็ ก็บ่ตรงกันปานใดเนาะ เวียกงานก็
คือช่วงนี้ก็เครื่องเร่งแหน่
อะ
บ่อยากทันอยู่เครื่อง
โอ
กว่าสิแล้วตัวหนึ่งเดะ
้แม่นแหละ
งานเทศกาลหลายเนาะ
มีเทศกาลหลายเนาะ
ไผๆก็อยากนุ่งเครื่องงามๆว่าซั่นซะ <laughs> อ
โดย
เฮ็ดได้จึงบ่ค่อยเห็นน้องทักมาก็เลยบ่ค่อยได้อันนั้นปานใด
ืม
โดย โดย โดยเออ
อา
อันเราก็เข้าใจเนาะ เพราะว่า
โดย
โดย
เพิ่นก็เวียกหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเทื่อใดก็
แม่น
นี่ก็เห็นเพิ่นกำลังแบบรีดเครื่องให้ลูกค้าอยู่เนาะ
แม่น
คันเราสิโจ้กับลูกค้าต้องรอท่าเด้เพิ่นก็เร่งเพราะเพิ่นนะ
แม่นลูกค้ารอท่านุ่งแม่น โดย
โดย
เราก็เข้าใจเพิ่น
ลมก็ค่อยลมไป
แม่น
เอ่อ หนุ่มๆคนใดที่แบบทักมาหาเพิ่นก็
สิคุยหยังเพิ่นเนาะต้องเข้าใจเนาะ
เอ่อเพิ่น โดยเพิ่นต แม่น โดย เพิ่นตอบช้าหรือว่าตอบบ่ทันก็ต้องแบบเข้าใจเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เวียกหลาย
แม่น
แม่ค้าเนาะ
พี่น้องเอ้ย โดย
บ่แม่นว่าเพิ่นขี้คุยเนาะ
คือต้องได้หาหั้นน่ะ
โดย
หาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็ต้อง
โดย
แม่น
เราก็ต้องตั้งใจเฮ็ดเวียกนะ
โดย
โดย
โดยแม่น
คันบ่ก็บ่มีรายได้เข้าครอบครัว
โดย เพราะว่าก็มีแต่เพิ่นเนาะหาแบบเลี้ยงแบบพ่อแม่เนาะ
อืม
แม่น
ในครอบครัวเพิ่นก็ได้แบบออกเรือนไปเบิดแล้วเนาะ
โดย
อันอ้ายน้องก็ได้
แม่น
ออกเรือนไปเบิดแล้วเพิ่นก็ต้องแบบ
มีแต่ทางเพิ่นนะเป็นหลักเนาะ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
แม่นโดย
รับผิดชอบทุกอย่างนะ
โดย เว้าง่ายง่ายก็เนาะ อ่ะ
แม่น
อยากขออนุญาตถามเนาะ อ่า เล่นเฟซเล่น LINE บ่
ลิ้นแต่เฟซอย่างเดียวพอได้ตอบ้กับลูกค้าหั้น
โอ
โอ
แหละ
โดย
พอ้มีช่องทาง
โดย
โดยโดย
ติดต่อ
โดยๆ
สมมุติว่ามีหนุ่มไทยเนาะอยากได้ก็
เอาให้บ่
เพิ่นก็เจ้าก็สิเอาให้เพิ่นอยู่บ่
เฟซทางเจ้าน่ะ
ให้ก็ ให้อยู่แต่หลังไมค์
โดย
โดยหลังไมค์เนาะ
โดย
<chuckles>
แม่นแหละ
โดยโดย
โดย
ให้หน้าไมค์ไปก็ย้านมีคนบ่ดีทักเข้าหาทางเจ้าหั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย
แม่น ๆ
ช่วงนี้ก็อยากมี
โดย
LINE แหน่
อ๋อ
ก็บ่ อั่น ก็ปล่อยผ่านบ่ได้อันนั้นปานใด
โด
โดย
โดย ๆ
ย
ก็แม่นเนาะ เราก็เอาตัวใดที่ว่าแบบทักมาที่ว่าบ่ดีเราก็ปล่อยผ่านไปเนาะ
แม่น เราก็อยากเลือกแหน่
เนาะ
โดย
คันเลือกมีโอกาสเลือกก็อยากเลือกเบิ่ง
โดยแม่น
โดย
แม่น
อยากเจอคนที่ดีหั้นนะ
ก็แม่นอยู่ เราก็ อ่า ต้องอยากเจอคนที่ดีอยู่แล้วเนาะ
แม่นแม่น
โดยทาง
บ่แม่นสิว่าแบบเข้ามาแล้วแบบบ่จริงจังจริงใจกับเรา เข้ามาแบบโอ้ลมธรรมดานี่เราก็บ่อยากปานใดแหล้วเนาะ
แม่น
บ่อยากปานใดแหล้วแม่น
โดย ก็แม่นอยู่
ก็อยากจริงจัง
ๆเราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนาะก็อายุก็
โดย
โดย
หลายพอสมควรแหละ
โดย กับอีกอย่างก็เพิ่นก็
โดย
อ่า ตั้งแต่ลมมาเพิ่นก็ยังบ่เคยแบบคบกันโดนเพิ่นว่า มีแต่แบบว่าแบบ
โดย
อีกอย่างก็แบบว่าบ่เข้าใจเพิ่นแหละ
ผ่านๆเนาะ
เพิ่นก็เวลาหลายเนาะ
โดยๆๆอ่าจั่งใดทางเราก็ได้โอ้ลมกับอ่าทางสาวเพิ่นก็โดนแล้วเนาะ
อ่ะ โดยเราก็
แม่น ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะ
โดย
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 อ่ะ
ก็สิให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นก่อนเด้อก็ขอ
โดย
แม่น
บอกขอบใจหลายๆ
ได้
โอ้ขอบใจเพิ่
เนาะ มื้อหน้า
โดย
นหลายๆเนาะ
มื้อในก็สิมาเยี่ยมยามอีกเด้
มาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
อโดย
โดย
โดยสบายด
สบายดีเด้
สบายดีเด้
อ
ี สบายดี
อ
โดย
โอ้ยเฮาก็เอ่อสติสดีก็ได้เอ่อไปโอ้ไปลมไปถามเพิ่นดีเรียบร้อยแล้ว
โดย โดย
ว่าเป็นจั่งใดที่มาที่ไปของเพิ่นเพิ่นจั่งโสดเนาะแม่พี่น้อง
โดย
อ๋อเพิ่นก็ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็มีชื่อว่าสาวหนูน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หนู หนูน้อยเนาะสติ
โดยสาวหนูน้อยอายุเอ่อยี่สิบสี่ปีหรือว่ายี่สิบสี่ปีเนาะสดี
ยี่สิบสี่ปี โดย
อ๋อเพิ่นก็เอ่อเป็นสาวตัดหยิบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ตัดหยิบเฮ็ดแบบตัดเครื่องตัดชุดแหละชุดไหมลาวเราแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็เป็นผู้สาวที่ผู้งามเนาะเนาะ
โดย ผู้งามผู้หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสติสดีเข้าไปเห็นเพิ่นตัวจริงอะแฮ่งงามเนาะ
โดย
ปกติสติสดีเห็นมีแต่เห็นเพิ่นในรูปเนาะแต่บ่ได้เห็นตัวจริงพี่น้องเอ้ย
โดย มาครั้งแรกเนาะสติ
มาครั้งแรกมาเห็นเพิ่นตัวจริงก็รู้สึกว่าเพิ่นงามแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็เพิ่นก็อ่าเว้าง่ายๆก็สติไปถามเพิ่นว่าเป็นหยังเพิ่นจั่งโสดเพิ่นก็คือแบบบ่มีเวลาปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ว่างปานใดเพราะว่าเพิ่นก็หยิบเครื่องอะเนาะพ่อแม่พี่น้องหยิบเครื่องก็เพิ่นก็เป็นลูกเอ่อสาวหล้าแล้วก็ต้องแบบเอ่ออยู่แบบเลี้ยงพ่อแม่มีแต่เพิ่นอยู่หั้นนะเพิ่นก็ต้องแบบ
โดย โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิหนักๆแหน่แบบต้องหาเงินเลี้ยงแม่แม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ
โดย
คนใดที่หนุ่มๆที่อยากเข้ามาหาเพิ่นเนาะก็ต้องเข้าใจเพิ่นเนาะเวลาเพิ่นแบบบ่ค่อยแบบตอบแชตตอบหยังก็แบบเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาแต่ขนาดเราก็มาเราก็ยังแบบมาเท่าใดก็บ่ได้ค่อยเห็นเพิ่นมีเวลาปานใดเนาะมีแต่เห็นเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาเนาะ โดย โดย
อะสำหรับคนใดหรือว่าหนุ่มๆคนใดเนาะสนใจก็เอ่อสอบถามทักมาหาสติสดีก็ได้เนาะเดี๋ยวสติสดีสิเอาแบบเฟซเพิ่นให้เนาะเพิ่นก็บ่ได้เล่น
ทางอันหลังไมค์เนาะ โดย
LINE พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิเล่นแต่เฟซเนาะ
สติ โดยสติสดีก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
โดย โดย
ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สองอ้ายน้องเราเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ
โดย เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
ถ้าสติสดีว่าผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้
โดย ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะและสติสดีก็ขอขอบใจเนาะ
อ
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปสติสดีเนาะแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอขอบใจถ้าบ่มี
โดย โดย
เอฟ ซี ก็บ่มีสติสดีเนาะ
โดย
โดยอ่าเราก็สิได้อ่า
จบ
กล่าวคำว่าสบายด
โดย
ี